ไหนฮะ200 เมตรมันได้เหรอ เฮ้ยทำไมก็ไม่ยิงกันนะ เฮ้ยทำไมก็ไม่ยิงกัน เฮ้ยทำไมก็ไม่ยิงกันนะ ไม่ใช่ โอ้โอ้โอ้ทำไมยิงเจ็บจัง โอ้ระเบิดระเบิดเอาระเบิดไปกินนะจังหวะนี้ยังไง ต่อยมา โอ้ซองซองโอ้ มันยิงตายจาริบตายนะฮะ เดี๋ยวดูเหมือนว่าเจ็บด้านหลังยิงมาน้องด้านหลังยิงด้านหลังโดนยิงมา ด้านหลังมาแล้วน้อง ยังไงฮะยังไงฮะจังหวะนี้เห็นเปล่า เอาเลยฮะโอ้โหโดนยิงมาด้านหลังมานะครับ โอ้โห200 เมตรจับเป้าที่คนอื่นบ้างนะครับตอนนี้น้องพึ่งก็เข้าวงแล้วนะฮะ แล้วก็จะมีใครนะครับตอนนี้ ราชาปอโอเควง ราชาตัด โอเคนะครับราชาตัดก็ได้0 คิวอยู่เหมือนเดิมนะฮะตอนนี้ แล้วก็ราชาพึ่งก็กำลังจะเข้าวงนะครับราชาเยได้เป็น1 คิวนะครับ แล้วก็ราชาเกม ถือกระตาทั้งเกมวันนี้ โอ้ราชาเกมไม่ถือปืนนะครับราชาเกมไม่ถือปืน ราชาเกมไม่ถือปืนนะฮะ โอ้โหมีการเล่นปืนเล่นซองด้วยตอนนี้มีการผิดกติกาบ้างแล้วนะครับตอนนี้ ราชาเยไงเราเหมือนว่ารถจะมานะฮะจังหวะนี้ เอาแล้วเอาแล้วมีการบวกกันโอ้โหเอาแล้วเอาแล้วยังไงยังไงไงยังไงจะลูกซองกันบ้างยังไง จะดวลกับใครอยู่นะราชาตัดราชาตัด จับที่ราชาตัดก่อนแล้วกันดูเหมือนว่าจะ0 คิวนะ200 เมตร200 เมตร เอาแล้วนะเอาแล้วนะจังหวะนี้วิ่งตามไล่ตามไล่ตาม ยังไม่ถึงยังไม่ถึงยังไม่ถึง ยังไม่ถึงไม่โดนสักกันนัดหนึ่งอ่ะ โอ้โห วิ่งกระโดดกระโดดวิ่งชาร์จเลยกระโดดวิ่ง โอ้โหเข้าทีละ3เข้าทีละ7โอ้โห จังหวะนี้ยังไงฮะ โอ้เข้าทีละ3เข้าทีละ7ครับ เอาแล้วฮะ ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะตัดจะขึ้นรถก่อนนะดูเหมือนว่าจะบวกไปน่าจะเสียเวลาแล้วฮะ โอเคครับ ชาปอตอนนี้ก็ไม่รีบบวกนะครับดูเหมือนเขาจะอยู่กับแค่ความแบบสบายสบายนะ มีลูกซองสองกระบอกก็อย่างเงี้ยนะ ความสบายสบายนะฮะ โอเค เอาเลยฮะจอดรถตรงนี้ ต้องขอโทษด้วยนะครับบางที มีแชทเด้งมาบ้างต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีอ่านโทรศัพท์นะครับ โอ้โหราชาตัดยังมีอารมณ์อยู่นะฮะตอนนี้เหลือคนสุดท้ายนะครับราชาเกม ขี่รถนะครับ ราชาเกมมีลูกซองนะโอเคเมื่อกี้ถือปืนกลอยู่นะตอนนี้ถือลูกซองแสดงว่า อ่านกฎกติกาแล้วนะครับ ราชาฝนยังไม่หยุดนะครับราชาฝนเนี่ยยังไม่หยุดนะครับ ยังไม่หยุดนะครับ ผิดกฎกติกานะครับเราไม่เล่นนะครับไม่เล่นปืนนั้นเนาะ โอเคราชาปอกำลังจะเข้าวงนะครับแล้วก็ ราชาตาร์นะครับ โอเค ตอนนี้คนที่เหลือนะครับมีราชาเกม ราชาพึ่งแล้วก็ราชาตัดราชาปอแล้วก็ราชาฝนตัดออกจากเกมนะครับ ตอนนี้คนที่นำอยู่ก็เป็นราชาเกมนะครับ มาดูกันนะครับว่าเขาจะ เล่นกันยังไงต่อนะฮะ วงก็ บีบมานิดๆแล้วนะครับตอนนี้ ยังไงฮะยังไงจังหวะนี้ราชาพึ่งก็พยายามเข้าวงนะฮะ
เหี้ยเอ้ยกดสีแดงได้ไหมเนี่ย
เล่นขอบวงเกินไปไหมเนี่ย
แต้มโกโกง
โอ้ยแชทดังมากต้องขอไปแล้วฮะ โอเคน่าจะมีการบวกเอ้ยเมื่อกี้วิ่งผ่านกันมา เอ้ย น้องพึ่งวิ่งผ่านกันมาเมื่อกี้นี่ โอ้ไม่เห็นกันจริงๆเหรอ โอ้ยตายแล้วจะตัดตายแล้วจะตัด โอ้โห โอเคครับมันจะปั๊บที่จะพอนะตอนนี้ต้อง รอวงสุดท้ายนะ โอเคถ้างั้นก็เดี๋ยวไว้ รอวงสุดท้ายเลยแล้วกันโอเคนะครับ ดูเหมือนว่าสองคนนี้จะมีการบวกกันหรือเปล่าราชาเกม ยังไงครับกระโดดไปมาอยู่นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นใครลูกซองนะเข้าดอกละ7นะครับตอนนี้ ไม่ทราบว่าใครนะฮะแต่มาดูกันนะ ยังไงฮะดูเหมือนว่าจะวิ่งเวียนฮะเวียน เสื้ออิโรหิตไกลเนาะใช่ไกลเนาะจังหวะนี้ เอ้ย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 ลูกเอ้ยแบบนี้คนไม่ได้นะ คนไม่ได้นะแบบนี้นะปืนกลอ่ะ น่าจะเป็นราชาฝนนี่เลยขอจับที่ราชาเคหมดแล้วกันนะครับว่า เขาจะเก็บคนที่แหกกฎได้ไหม เอาจังหวะนี้ยังไง สวยน้องเกมสวยสุดยอด ยอดมากโอ้โห เหลือ4คนนะครับโอเคตอนนี้ก็ ตอนนี้ดูเหมือนว่ากำลังจะเชิญนะเหลือวงนิดเดียวนะฮะตอนนี้จังหวะนี้กำลังจะบวกนะฮะ ราชาตันนะฮะตอนนี้ ยังไงฮะเดี๋ยววงสุดท้ายวงจะเดือดแล้วฮะตอนนี้ด้านหลังมาโอ้ยิงครับโดนยิงหัวราชาปอยิงไปนะฮะตอนนี้ราชาปอก็ ดูเหมือนว่าจะเหลือ3คนนะฮะราชาเกมด้วยฮะราชาเกมราชา น้องพึ่งนะน้องพึ่งดูเหมือนว่าจะ จนวงสุดท้ายดูเหมือนว่าจะไม่จริงนะมาดู2คนนี้ก่อนแล้วกันนะ ราชาเกมกับราชาโปนะตอนนี้ราชาเกมได้2คิวนะ มาดูกันนะตอนนี้จังหวะนี้ยังไง จังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้ยังไง เอาเปล่าเอาเปล่า เอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่ารอบสองโหถือว่าเข้าเยอะนะเมื่อกี้อ่ะ โอ้โห เอาลงด้านล่างนะลงด้านล่าง17 วิวงจะบีบแล้วนะ มีปัญญาต่อหน้านะฮะ โอเคฝั่งนี้ก็ <laughs> ยิงขู่อยู่นะ200 เมตรนะ โอเคมาดูกันนะ ก็ต้องขออภัยทุกคนนะครับที่มีคนที่ ไม่รู้กฎแล้วก็รู้กฎบ้างไม่รู้กฎบ้างนะครับคนที่รู้กฎก็โอเคไปนะครับ แต่คนที่ไม่รู้กฎมันก็เยอะนะครับ โอเคเข้าหัว33 35นะครับโอเคจังหวะนี้โอ้โหดูเหมือนว่าจะเจ็บโอ้โหสลับปืนเลยฮะตอนนี้จังหวะนี้ยังไง โอเคโอ้โหเข้าหัวไปเลยเกาะหมวก3นะฮะ โอ้โหดูเหมือนด้านข้างจะมาแล้วด้านข้างจะมาแล้วระเบิด โอ้โหดูเดือดมากฮะ อ๋อยังไงยังไงยังไงสองคนนี้ยังไงบวกกันนานเหลือขึ้น มันน่าจะน่าตั้งไอวอลหนึ่งสเต็ปฮะตอนนี้วงสุดท้ายมันจะออกมาแล้วฮะตอนนี้เหลือ3คน โอ้โหดูเดือดมากนะฮะ โอ้โหราชา พึ่งแอบนะฮะ เป็นผู้หญิงที่แอบเก่งนะเนี่ย โอ้โหตอนนี้ราชาเกมนะราชาเกมดูเหมือนว่า จะเชิงดีกว่านะฮะ ซองสองบอกถือว่าไม่ผิดกฎกติกานะครับ เหมือนว่าจะวิ่งมาแล้ว ไม่ทราบทิศทางเหมือนกันนะ ดูเหมือนว่าชอบบ้านอยู่นะครับ เอาครับจังหวะนี้ยังไง ราชาปอเดินหาอยู่นะตอนนี้ อยู่ฝั่งนั้นนะอยู่ฝั่งนั้นนะ โอเคบวกเลย วงสุดท้ายแล้วยังไงโอ้โหตายแล้วราชาเคมครับ โอเคฮะตอนนี้ก็เหลือ 1-1แล้วนะครับเหลือราชาฝนกับราชาเกมตอนนี้แชมป์ก็น่าจะเป็นราชาเกมแล้วครับตอนนี้จังหวะนี้ โอ้โหไม่ทราบว่าเขาอยู่เขาน่าจะหาไม่เจอรอวงบีบนั่นไงเขาเห็นแล้ว ตอนนี้ฮะ จับที่ราชาเคมแล้วกันนะครับเพราะว่าราชาเคมได้ไป3คิวนะครับแล้วก็เขาทำตามกฎกติกาด้วยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวค่อยมาตามใหม่อีกครั้งนะฮะ อะไรที่พลาดผิดพลาดไปเยอะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคจังหวะนี้ยังไงฮะน้องพึ่งน้องพึ่ง โอ้โหมีสับปืนเล่นด้วยนะ ยังไงฮะวงบีบไหมน้องพึ่งน้องพึ่งจังหวะนี้ ยังไง จะเก็บราชาจะเก็บราชาเกมได้หรือเปล่า จะเก็บราชาเกมได้หรือเปล่าเอายิงมาแล้วยิงมาแล้วไม่โดนฮะไม่โดน เอาหนีหมอกมาหนีหมอกมาน่าจะรู้ผลนะ ยังไงโอ้โห โอ้โหโอเคครับผู้ชนะก็จะเป็นราชาเคมนะครับแล้วก็ ฝั่ง อันดับ2ก็จะเป็นราชาพึ่งนะฮะยังไม่ได้ตะคิวนะครับแล้วก็อันดับ3ราชาปอนะครับได้ไป1คิวนะครับ โอเคครับ score kill เราก็ประมาณนี้นะครับโอเคส่วนใคร ที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ รอบหน้าเราจะมาทำคลิปแบบไหนทำคลิปแบบอะไร รอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ